เมื่อไรคำติชิน ได้ยินแต่คำเยินยอ พวกประจบสอพอลางลิ้นคอยเลีย เปลี่ยนดำเป็นขาว เปลี่ยนขาวเป็นดำ
วันนี้ก็เป็นดวงท่าน อายุได้ สามสิบเอ็ดปี หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ย นะ เอ่อ ลัคนาอยู่ราศีมังกรที่ยี่สิบสามองศาห้าสิบลิบดา นะ ดาวประจำตัวหรือดาวตนุนะเป็นเกษตร นะ ดาวเสาร์นะฮะ ดาวเสาร์อยู่ในภพตนุ อันนี้ก็จะเป็นคน ดาวเสาร์เป็นเกษตรนะฮะ ก็จะเป็นคนมีร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตดี นะฮะ สุขภาพอนามัยดี นะฮะถ้าดูจากดาวเสาร์อย่างเดียวนะ ดาวเสาร์เป็นเกษตร นะ แล้วก็เอ่อ มีดาว ในดาวเสาร์เนี่ยมี มันมีดาวอยู่ร่วมกันสามสองดวงก็มีดาวพุธกับดาว กับราหู นะมีราหูมาอยู่ก็จะเป็นคนนักเลง เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนลุ่มหลงมัวเมา อันนี้เป็นดาวคู่มิตรกับดาวเสาร์ นะราหูเข้าถึงตัวนะฮะ ก็จะเป็นคนหลงผิดได้ง่าย หรือเป็นคนนักเลงหรือเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ราหูเข้าถึงตนุ แล้วคือว่าได้คู่ คู่หกคู่เจ็ดแปดด้วย อันนี้เขาเรียกว่าคู่นักเลง คู่นี้เขาเรียกว่าคู่มาเฟีย นะ เป็นคู่มาเฟีย นะทำให้ชีวิตมีลำหักลำโค่นได้ง่ายนะฮะ ต่อมาก็มาดูดาวพุธ นะดาวพุธมาจากภพอริ อริแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บ แปลว่าอุบัติเหตุในด้านต่างๆ อริเนี่ย มาพบตนุ อริเนี่ยเข้าถึงตัว อริเข้าถึงตัวก็แปลว่าเป็นคนมีอุบัติเหตุเข้าถึงตัวได้ง่าย ดาวอริเข้าถึงภพตนุ เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางด้านสุขภาพก็ได้ หรืออุบัติเหตุรถชนก็ได้ รถคว่ำก็ได้หรืออุบัติเหตุ ที่จะทำให้เป็นโรคก็ได้ เข้าร่างกายเข้าจิตใจเข้าสุขภาพ ดาวพุธตัวนี้มาจากภพสุภะ ดาวพุธตัวนี้เสียมากเลยนะเพราะอยู่ในเลือดอยู่ใน อยู่ในพิษสุนัข อันนี้ก็จะทำให้เป็นโรคได้ง่าย เพราะเป็นดาวเสียจริงจังขึ้นมา ติดเลือดเสีย อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนดวงแตกนะเนี่ย ดวงแตกนะ ในตำรามันเขียนไว้เลยนะว่าถ้าคนที่เกิดในเลิศ เดี๋ยวเราเปิดในตำราดูนะ เพราะว่าเจ้าของดวงเป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นคนเกิดเป็นดาวจันทร์น่ะอยู่ในนวัง อยู่ในเอ่อ นาวางบาทสุดท้าย นาวางขาดฉินเนี่ย นาวางบาทสุดท้ายตรงเนี้ยมันจะเป็นเลือดที่เสียมาก เดี๋ยวเราอ่านในตำราดูจำได้นะว่ามันเขียนไว้ว่าค่อนข้างเสียมากนะ เดี๋ยวดูดาวเอ่อ ดาวศุภะมาอยู่ตนุอันนี้ก็เป็นคนมีความรู้ความสามารถมีชื่อเสียงดี นะสุภะมาอยู่ตนุ นะแต่ดาวจันทร์ตัวเนี้ย เป็นนาวางบาอ่าเป็น เป็นนาวางบาสุดท้าย ในราศี เคยอ่านในตำราแล้วมันจะโดนบันดาลให้ชีวิตเนี่ยเสียมาก เคยเออเดี๋ยวลองเปิดตำราดูถ้าที่จำไม่ได้จำหนังสือได้หรอกแต่รู้ว่ามันเสีย นะฮะ เป็นนาวางบาสุดท้าย ปิดปากกันขาวเลยก็เป็นแสง อืม เป็นจันทร์ในนวางบาทสุดท้ายอ่ะ ของลูกเลิก เป็นนาวางสุดท้ายอ่ะน่าจะ ให้ข้อเสียมากนะ เพราะว่า ดาวจันทร์ ดาวจันทร์เกาะนวางบาท ที่สี่ ของเลิศเรวดี อันเนี้ยเป็นเลิศเรวดี เลิศเรวดีจะเป็นเลิศสุดท้ายในลูกเลิศ ก็คือเป็นเลิศที่ยี่สิบเจ็ด เลิศสุดท้ายคือเลิศที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเลิศเลิศแรกก็คือเลิศอัศวินี นะฮะในตำรามันเขียนไว้เลยนะว่า ถ้าเกิดภายในระยะ สี่สิบแปด นาทีก่อนจะสิ้นสุดนักขัตนี้จะมีผลร้ายต่อเจ้าชะตา แต่เขาไม่ได้เขียนว่าผลร้ายขนาดไหนนะแต่เขาเขียนว่าถ้าเกิดภายใต้ ภายในระยะ สี่สิบแปด นาทีก่อนจะสิ้นสุดเลิศนี้อ่ะ ความจริงมันก็ถึงเวลาแล้วเพราะว่ามันใกล้จะสิ้นสุดเลิศแล้วอ่ะ ก็จะมีผลร้ายต่อเจ้าชะตา อันนี้ก็เป็นเป็นเลิศเสีย เป็นจันทร์วางบาทสุดท้ายน่าจะก่อนที่สิ้นสุดเลิศ ให้ผลเสีย แล้วก็เสียมากด้วยเพราะว่าดาวจันทร์มันแทนผู้หญิง นะในพื้นดวงก็มาดูว่าดาวจันทร์มาจากภพอะไร อันนี้ก็ปัตตานิ ปัตตานิมาสาชะก็มีคู่ครองเป็นเหมือนเพื่อนคู่ครองไม่ค่อยเกรงใจเรา ดาวปัตตานิไปสาชะ แล้วในดวงก็มีคู่สองหกอันนี้ก็เป็นคนสุรุ่ยนะเป็นคน สุรุ่ยสุร่ายเป็นคนใช้จ่ายเงินไม่เป็นทำให้มีปัญหาการเงิน เป็นคนจนไม่ลง เป็นคนชอบกินชอบใช้ ถ้ามีตังก็จะสุรุ่ยสุร่าย อันนี้ก็ชอบคู่รูปหล่อ มาอยู่กับดาวศุกร์เป็นอุด นะก็มาดูดาวศุกร์ตัวนี้เป็นดาวได้ตำแหน่งอุดดาวศุกร์มาจากภพปุตตะ อันนี้ก็เป็นคนมีลูกได้ง่าย ลูกเป็นมหาอุด แล้วก็เป็นคนเฮฮารื่นเริง นะ ได้คู่ โอกาสได้คู่เด็กมีสูง นะแล้วก็ดาวกัมมะเป็น อุด นะแสดงว่าอาชีพการงาน มีตำแหน่งการงานสูงได้ง่าย นะแต่ดาวปุตตะตัวนี้กับดาวกัมมะตัวนี้ก็ติดพิษนาคอีก นะก็ทำให้มีปัญหาขึ้นมาในเรื่องอาชีพการงาน นะอันนี้ได้คู่ครองเด็ก โอกาสได้คู่ครองที่เป็นคนเด็กกว่า ในภพปัตตานีมีดาวพฤหัสบดีเป็นอุดลอยอยู่ ดาวพฤหัสบดีตัวนี้มาจากภพสาชะ กลับมาจากภพวินาศ นะวินาศเป็นอุด วินาศเนี่ยเข้มแข็งมากเพราะว่าดาววินาศเป็นได้ตำแหน่งมหาอุด แล้ววินาศมันเล็งดาวตนุ วินาศเป็นอุด วินาศเป็นอุดวินาศรุนแรงมากวินาศเอ่อมีกำลังมาก ก็จะผิดก็จะเสียหายรุนแรงมากผิดหวังรุนแรงมากพัดพรากรุนแรงมากสูญเสียรุนแรงมาก ลำบากรุนแรงมาก ดาววินาศเป็นอุด ได้ตำแหน่งพิเศษเป็นมหาอุด ทำให้วินาศนี่ชิบวินาศชิบหายเข้าไปใหญ่ เป็นมหาอุด วินาศมีกำลังสูง ดาววินาศไปหาภพปัตตนิแสดงว่าเรื่องคู่วิบัติมากเสียหายรุนแรงมาก นะ ดาววินาศตัวเนี้ยเล็งกับภพตนุแสดงว่าความวินาศเข้าสิงตัวเองรุนแรงมากสูงมาก อุบัติเหตุก็รุนแรงมาก ความผิดหวังความเสียหายก็จะรุนแรงตามไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนดวงแตก ดวงดวงดวงชิบหายนะเพราะว่าถือว่าดาวจันทร์ตัวนี้ก็ถือว่าเลิศเสียเลยนะเนี่ย เป็นนาวางบาทสุดท้ายแล้วก็ เปิดตำราก็ตรงด้วย เท่าที่จำได้ก็จำไม่ผิดแต่เขาเขียนให้รายละเอียดว่าให้ผลร้ายต่อ ต่อเจ้าชะตานะ แต่เขาไม่บอกว่าผลร้ายยังไงเขาบอกแค่หยาบๆว่า ดาวจันทร์ลอยอยู่ในนาวางสุดท้ายเนี่ย ห้าสิบแปดแปดสิบ แปดสิบกว่านาทีเอ้ยสี่ห้าสิบกว่านาทีเนี่ยที่จะก่อนจะย้ายเข้า จะเปลี่ยนเข้ามาลิสุโธเนี่ยมันจะให้ผลร้ายมาก ต่อมาภพสหชาเป็นอุดอันนี้ก็เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี เป็นคนรักเพื่อนรักฝูง เป็นคนชอบกินชอบเที่ยว สหชะมาเป็นอุด สหชะกับวินาศตัวเดียวกัน ตอนมีเพื่อนมีเพื่อนมากตอนไม่มีก็ไม่มีแม่งเลย วินาศกับสหชาตัวเดียวกัน นะสหชาเป็นอุดวินาศก็เป็นอุด แล้ววินาศมันเล็งกับดาวอะไรบ้างมันเล็งกับดาว เอ่อมันเล็งดาวตนุ มันเล็งดาวสุภะ อันนี้ก็เป็นคนมีชื่อเสียงเสียหายได้ง่าย ต่อมาก็มาดูดาวมฤตยู เฮ้ยมาดูดาวอาทิตย์ อันนี้ก็ดาวอาทิตย์มาจากภพมรณะ ดาวมรณะเข้าภพ กระดุมพระ นะ มรณะแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บ อ่า มรณะเข้ากระดุมพระแปลว่ารวยโรค แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บนะฮะเข้าพบกันเข้าพบแห่งความร่ำรวยก็เรียกว่ารวยโรคภัยไข้เจ็บ มรณะกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าความร่ำรวยไม่ได้แปลว่าเรา ร่ำรวยนะแปลว่าเรารวยโลก เป็นคนรวยโลก หรือมีโรคร่ำรวย เป็นคนร่ำรวยโรคอ่ะมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะเอาเอาง่ายๆแล้วดาวเอ่อมรณะตัวนี้มันเป็นประ แต่ว่าดาวมรณะตัวนี้มันแปลว่ามรดกด้วยแสดงว่ามีเกณฑ์ได้รับมรดก มีเกณฑ์ได้รับมรดกด้วยนะฮะ ต่อมาก็มาดูดาวกระดุมพระ ดาวกระดุมพระก็จะแสดงถึงอาชีพ เฮ้ยไม่ใช่ก็หมายถึงฐานะ หรือการเงินดูสรุปดูรนดูรวยดูจน หรือดูว่ามีกินมีใช้หรือเปล่าหรือว่ากระท่อนกระแท่นไหม นะ ดาวกระดาวกระดุมพระตัวเนี้ยตกวินาศ นะแสดงว่าเป็นคน มีปัญหาในการสร้างฐานะ สร้างฐานะได้ยาก หรือว่า มีปัญหาการเงินถูกโกง เจ๊ง มี อุบัติเหตุทางการเงินการลงทุนทำให้ฐานะ ขึ้นขึ้นลงลงได้ ดาวฐานะตกวินาศ ต่อมาก็มาดู ดาวอังคาร ดาวอังคารตัวเนี้ย เป็นประเป็นราชาโชค นะเป็นทั้งประ เป็นทั้งราชาโชค แต่ดาวอังคารตัวเนี้ยอยู่ในลูกนวางโคตม แต่ในตำแหน่งเนี่ยมักจะเป็นเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยเสียมากเพราะว่าถือว่าเป็นราชาโชค เป็นปักแต่ว่าลึกๆก็คือเป็นราชาโชค พันธุ มาปุตตะ อันนี้ก็เป็นคนมีได้รับการ เอ่อ เป็นคนได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากครอบครัวพอสมควร พันธุมาปุตตะ พันธุเป็นราชาโชคแต่ว่ามีบ้านมีที่ดินได้แบบราชาโชค พันธุแปลว่าบ้านที่ดิน ได้แบบราชาโชค ก็คือได้มาง่ายๆอย่างเช่นมีมรดกขึ้นมา ดาวลาภะเป็นราชาโชคด้วย ดาวลาภะมาปุตตะแปลว่าเป็นคนมีลาภลอย หรือมีคน หรือมีเกณฑ์ ทำธุรกิจ ได้ง่าย เพราะลาภะแปลว่าการอาชีพการงานที่เป็นงานทางด้านธุรกิจ นะฮะ หรือมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเอง นะเราบ่งบอกถึงรายได้ ไปเข้าพบปุตตะแปลว่ามีผู้อุปถัมภ์ทางการเงิน มีลาภลอยเล็กๆน้อยๆ หรือมีคนช่วยเหลือทางการเงินอยู่ด้วย แต่ว่าอยู่เฉยๆก็อาจจะมีตังค์ใช้ได้ด้วย ลาภะเป็นราชาโชค ก็ประมาณ นะ เฮ้ยดาวพุธแรงนี่หว่าลืมไป ดาวอลีนี่เป็นเกษตรใน ดาวอลีตัวนี้เป็นเกษตรในนวางด้วยนี่หว่า เฮ้ยโรคภัยไข้เจ็บรุนแรงด้วยนะ เนี่ยดาวอลีตัวเนี้ยในลูกนวางเป็นนวางเกษตรของมันด้วยนะ แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บ คงทนถาวรด้วยนะโรคเยอะนะ อลีแปลว่าโรคแปลว่าเหตุในด้านต่างๆมันเข้ามาอยู่ในภพตนุ แล้วก็ในลูกนวางมันติดพิษสุนัขแล้วมันติด ลูกนวางตัวมันเองด้วยก็คือมัน มันได้เกษตร ในนวางไอ้ดาวพุธตัวนี้มันเป็นเกษตรเท่ากับอลีตัวนี้เป็นเกษตรด้วย โรคภัยไข้เจ็บรุนแรงด้วยโรคภัยไข้เจ็บคงทนถาวรได้ด้วย หายากตอนนี้ แต่โรคภัยหายากด้วย ก็ดูประมาณนี้